ต่อมาอีกอันหนึ่งคือเรื่องของโครมาโทกราฟีโครมาโทกราฟีเนี่ยคล้ายๆกับเหมือนเป็นตัว test เฉยๆ ตัว test เฉยๆคืออะไรเนาะ ก็คือเหมือนเป็นการแบบว่าหยิบสารมาจิ๊บนึงอะแล้วเอามาหยดใส่กระดาษกรองปุ๊บ ทีนี้แต่ต้องเป็นสารที่มีสีเป็นสารที่อาจจะมีสีหรือไม่มีสีก็ได้เนาะ บางทีเขาเอาหมึกมาจิ้ม แล้วมันก็จะวิ่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็แยกเป็นสีต่างๆ สมมุติว่า เราแยกออกมาได้สีสี่สี กับเราแยกออกมาได้สีเพียงสีเดียว เราสามารถสรุปได้ไหมว่าสมมติพี่ให้กระดาษ A เนาะมีสองอันกระดาษ A กับกระดาษ B กระดาษ A เนี่ย วิ่งออกมามีจุดหนึ่ง กับกระดาษ B วิ่งแล้วก็ได้สีนี้ สีนี้ สีนี้มากมายอะ ถามว่า B เนี่ยแน่นอนโหแยกออกมาเป็นแบบหลายสีมากมาย เป็นสารไม่บริสุทธิ์แน่ๆ แล้ว A ล่ะพี่ถามว่าเราสามารถสรุปได้ไหมว่า A เนี่ยเป็นสารบริสุทธิ์หรือสารไม่บริสุทธิ์ อันเนี้ย B อ่ะไม่บริสุทธิ์แน่ๆเนาะ แล้ว A อ่ะบริสุทธิ์ปะ A เนี่ยบอกเลยว่าอาจจะเป็นสารบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ก็ได้เนาะเราสรุปไม่ได้ เพราะอะไรทำไมเราถึงสรุปไม่ได้ ทำไมน้องคิดว่าเราถึงสรุปไม่ได้ หลักการของโครมาโทกราฟีเนี่ยคือเป็นไงนะ คุ้นๆไหมว่าเรามีกระดาษกรองเนาะ เสร็จแล้วเราเอาไปจิ้มในบีกเกอร์ ที่เราใส่ ตัวทำละลายลงไปถูกปะ อย่างเช่นบางทีเราใส่น้ำใช่ไหมปกติ หรือบางคนเขาใส่แอลกอฮอล์เงี้ยในบางตัวทำละลาย ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไร ดังนั้นถ้าสมมติว่าตัวทำละลายที่มันจำเพาะเนี่ย กับไอสาร A ตรงเนี้ย สมมุติเราใส่น้ำมันอาจจะออกมาแค่จุดเดียว แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นใส่แอลกอฮอล์มันอาจจะออกมาแบบหลายจุดก็ได้ ดังนั้นถ้าสมมติออกมาเพียงจุดเดียวเนี่ยเราไม่สามารถสรุปได้เนาะว่ามันเป็นบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ แต่ถ้าสมมติมันออกมาหลายจุดโอ้แน่นอนไม่บริสุทธิ์แน่ๆอ่ะแล้วพี่ถามว่า แล้วสมมุติว่าอันนี้เนาะเราเห็นมันมีหลายอันเลย1 2 3 41 2 3เนาะ4คือจุดเริ่มต้น พี่ถามว่าอะไรที่ละลายในตัวทำละลาย อันเนี้ยได้ดีที่สุดเบอร์1หรือเบอร์2หรือเบอร์3การที่มันละลายในตัวทำละลายได้ดีแปลว่าอะไร ก็คือแปลว่ามันเขาเรียกว่าอะไร แปลว่ามันอะ วิ่งติดไปกับตัวทำละลายได้เยอะใช่ไหมมันเลยละลายได้ดี ดังนั้นถ้าสมมติว่ามันวิ่งไปขึ้นไปได้ไกลกว่า ตัวนั้นก็จะเป็นตัว เขาเรียกว่ามันจะละลายในตัวทำละลายที่ดีหนึ่งเนี่ยก็คือจะละลายได้ดีเนาะ แต่ถ้าเบอร์3เนี่ยคือถูกดูดซับจากตัวดูดซับได้มากที่สุด ตัวดูดซับคืออะไรก็คือกระดาษกรอง ถ้ามันถูกดูดซับมากแล้วอะไร มันก็ติดแหงกอยู่กับกระดาษกรอง มันไม่แบบวิ่งขึ้นตามขึ้นไปเนาะ มันก็เลยเป็นไง ตัวเบอร์3เนี่ยก็คือเป็นตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร ถูก เป็นตัว ดูดซับมากที่สุดเนาะ ถูก ดูดซับ จากตัว ดูดซับ มากที่สุด โอเคไหม กว่านี้อีก อ่ะ ต่อมาการกลั่นคืออะไรเนาะ การกลั่นเนี่ยคือมันจะมีการกลั่นแบบการกลั่นอย่างง่ายเนาะ กับการกลั่นลำดับส่วน กับอีกอันหนึ่งคือการกลั่นด้วยไอน้ำ การกลั่นอย่างง่ายเนี่ยก็คืออุณหภูมิของสารเนี่ย ไอความอุณหภูมิของสารในที่นี้หมายความว่าจุดเดือดเนาะ ถ้าจุดเดือดเนี่ยต่างกันมากกว่า ความแตกต่างของจุดเดือดนะ เดลต้าคือความแตกต่างเนาะ ความแตกต่างของจุดเดือดเนี่ยมากกว่า 80 องศาเซลเซียส จะสามารถใช้การกลั่นธรรมดาได้ หลักการของการกลั่นธรรมดาเนี่ย เวลากลั่นออกมาปุ๊บ ไอสารที่มีจุดเดือดน้อยกว่าเนี่ยจะระเหยขึ้นไปก่อนเนาะ สารที่มีจุดเดือดสูงกว่าเนี่ยก็คือจะคงอยู่ในนี้ ถามว่ามันเป็นยังไงเนาะ ก็คือผลลัพธ์ออกมาเนี่ย ไอสิ่งที่อยู่ในนี้ก็จะเป็นเกล็ดเกลือ ส่วนอันเนี้ยก็คือจะกลายเป็นไอน้ำลอยขึ้นไปถูกปะ ไอน้ำลอยขึ้นไป ไอน้ำลอยขึ้นไป ไอน้ำลอยขึ้นไปเรื่อยๆใช่ปะ ไอน้ำลอยขึ้นไปเรื่อยๆ จากนั้นก็โดนเครื่องควบแน่นเนาะ ทำให้มันกลายเป็นหยดน้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็กลายเป็นน้ำบริสุทธิ์ แต่เนี้ยข้อแม้ของมันคือเป็นไงนะ อย่างที่พี่บอกไปจุดเดือดต้องต่างกันมากกว่า 80 องศา แต่ถ้าสมมติเป็นการกลั่นลำดับส่วน ถ้าเป็นการกลั่นลำดับส่วนเนี่ย อันเนี้ยหลักการของมันอ่ะ มันจะใช้ในเรื่องของการกลั่นน้ำมัน โดยเขาทำยังไงเนาะ โดยเขาอ่ะ จะเอาน้ำมันดิบเนาะ สมมติอันนี้คือน้ำมันดิบทั้งหมดเลย เขาจะให้ความร้อนไปเลย 1,000 องศา สมมตินี่พี่สมมติตัวเลขนะ ให้ความร้อนไปเวอร์ๆเลย 1,000 องศาเซลเซียสเนาะ ให้ฟึบไป 1,000 องศาเซลเซียสปึ๊บ ทีนี้ มันก็จะทำให้ทุกอย่างที่อยู่ในนี้กลายเป็นไอทั้งหมด จากเดิมที่เป็นของเหลวหรืออะไรต่างๆเนาะ ทุกอย่างที่อยู่ในนี้กลายเป็นไอ ผสมกันอยู่ไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบนซิน ไม่ว่าจะเป็นแก๊สธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ถูกผสมกันอยู่ในนี้ไปหมด เป็นไอทั้งหมดไปหมด พอเราให้ความร้อนจนพีคเยอะสุดมากสุดขนาดนั้น เขาก็จะค่อยๆลดอุณหภูมิลงมาเรื่อยๆ ลดอุณหภูมิลงมาเรื่อยๆ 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 อ่ะ ขั้นแรก ก็จากเป็นพันใช่ไหม ลดลงมาเหลือเนี่ย เหลือ600เนาะ อ่ะ สมมติเหลือ800เหลือ800จาก1,000ลดเหลือ800ปุ๊บ ก็จะได้สารสารหนึ่งออกมา เพราะว่าจากเดิมที่เป็นอะไรนะ เป็นแก๊สใช่ไหม ทุกอย่างเป็นแก๊สเนาะ เมื่อลดอุณหภูมิลงมันก็จะกลายเป็นของเหลวเนาะ ลดอุณหภูมิลงก็จะกลายเป็นของแข็งเนาะ อ่ะ ของเหลวกลายเป็นของแข็งเนาะ ดังนั้นเป็นไงนะ ถ้าสมมติจาก8 พาจาก1 พาร์ทลดลงมาเหลือ800ไอสารสารหนึ่งเนี่ยที่มันผ่าน ตรงจุดนี้สมมติมันถึงจุดเดือดของมันแล้ว มันก็จะเปลี่ยนสถานะของตัวเองเนาะวุบออกมาเป็นของเหลวชนิดหนึ่ง อันนี้ก็คืออาจจะเป็นพวกน้ำมันเตา เงี้ยก็จะออกมาก่อน ดังนั้น ถ้าเป็นการกลั่นลำดับส่วนเนี่ย สารที่มีอุณหภูมิจุดเดือด สูงเนี่ย จะออกมาก่อน ออกมาก่อนก็เลยออกมาอยู่ข้างล่างหอกลั่น โอเคปะ แต่ถ้าอันที่มีจุดเดือดต่ำ อันนี้ก็คือจะอยู่ท้ายสุด เพราะมันจากพันแล้วมันค่อยๆถอยหลังลงไปจนแบบเป็น4องศา 20 องศาเงี้ย มันก็จะออกมาทีหลังสุด ก็เลยลอยอยู่ข้างบนเนาะ โอเคนะ พอจะเข้าใจหลักการเนาะ อีกอันนึงคือการกลั่นด้วยไอน้ำเนาะ การกลั่นด้วยไอน้ำคืออะไรเนาะ คือใช้ ในกรณีที่สารนั้นมันค่อนข้างอ่อนแอ เช่นการสกัดการกลั่นน้ำมันหอมระเหยออกมา จากกุหลาบอย่างเงี้ย เราก็จะใช้ ความร้อนโดยตรงไม่ได้เนาะ ลองคิดดูสมมติว่าน้องเอา กุหลาบนะ กลีบกุหลาบใส่ลงไปในชุดเนี้ย อ่ะ มันเป็นชุดเดียวกันนั่นแหละ สมมุติน้องเอากลีบกุหลาบโยนใส่เข้าไปในนี้ไม่ได้มีน้ำเลยนะ เป็นไง โอ้โห ความร้อนโดนเต็มเต็มโห กุหลาบน้ำมันคงไม่เหลือน้องเนาะ ดังนั้นเราก็จะทำการแบบว่าเหมือนเอาน้ำเนี่ยต้มไว้รอบๆ เราก็จะใส่พวกสารที่เราต้องการสกัดลงไป แล้วให้ความร้อนเนี่ยมันผ่านน้ำ ค่อยๆให้ไอน้ำมันหอมระเหยเนี่ยออกมา แล้วก็ไล่ออกมาตามหอกลั่นแบบนี้ ไล่ออกมาตาม ไอลักษณะชุดทดลองแบบกลั่นแบบนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้นะ อันนี้คือการกลั่นด้วยไอน้ำ หลักการเหมือนกับ simple หลักการเหมือน simple distillation แบบนึงพี่พูดลิ้นพัน หลักการเหมือนกับ simple distillation เลยนะ เหมือนกับการกลั่นธรรมดานี่แหละ แต่เพียงแค่ใช้ไอน้ำเป็นตัวพาความร้อนเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นการกลั่นลำดับส่วนเนี่ย จะใช้ในกรณีที่อุณหภูมิเนี่ย ที่เป็นจุดเดือดเนาะ แตกต่างกันน้อยกว่า 80 องศา โอเค